สวัสดีครับพ่อพี่น้องแม่พี่น้องณโอกาสวันนี้ ได้มาที่พรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งก็เป็นพรรคใหญ่พรรคเก่าแก่ที่อยู่มานาน และก็ได้นำเสนอข้อมูล ทั้งหมด 11 ข้อ แล้วแต่สะดวกในการที่จะพิจารณา แต่ละข้อเป็นรายๆไป ซึ่งมาในคราวนี้ ก็ในหัวข้อต่างๆนั้นก็เหมือนกัน อยู่ที่ท่านจะไปจำแนกที่จะหาผลประโยชน์ให้เกิด ต่อประชาชนมากที่สุด อันเป็นเกิดประโยชน์อันสมควร เนื่องจากว่า ประเทศไทยเรานั้น ก็มี สมาชิก หรือศาสนิกต่างๆมากมายหลาย หลาย ศาสนิกก็ตาม แต่ทุกท่านก็ล้วนแต่เป็นคนไทยทั้งนั้น นะซึ่งมีสิทธิ์ ต่างๆแต่ในที่นี้ก็เราจำแนกออกไปเป็นในบางส่วน นะให้ไปพิจารณา ในเป็นบางส่วนนั้นไป เพื่อให้เกิดความเหมาะสมเพื่อให้เกิดความ กลมกลืนในการที่จะดำเนินชีวิต ต่อไปอย่างที่ควรจะเป็นไปนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมานั้น ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นมานั้น ก็อาจจะมีในบางส่วนที่ จะต้องปรับความเข้าใจ และบางส่วนที่ไม่เข้าใจนั้นก็จะต้องหันเข้ามาร่วมกัน ดังที่ได้เสนอไป 11 ข้อนั่นแหละ ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะนำไปพิจารณา นะครับ ที่ถึงหลักการของการอยู่ร่วมกัน นะครับแม้จะมีข้อแตกต่างได้ แต่เราก็สามารถที่จะ สนทนาพูดคุยกันได้ เพื่อให้เป็นไปในแนวทางเดียวกันนะครับเพื่อความสะดวกและความปลอดภัยต่อประเทศชาติครับ ครับแค่นี้ครับ